เหมือนเหมือนตอนแรกที่พี่กี้ไปออกรายการว่าว่าจะแบบว่าขายของแล้วไม่รับงานละครสักพักหนึ่งแต่ว่านี่กลับมา
ไม่ไม่มีเลยค่ะไม่มีเลย อันนั้นอาจจะพูดในรายการมั้งคะเป็นรายการเหมือนขำๆพูดกันเล่นๆไม่มีค่ะเล่นเล่นละครเหมือนเดิม
จริงๆก็คือ ก็รับด้วยแล้วก็ไลฟ์สดขาย
รับค่ะรับค่ะปกติเหมือนเหมือนเหมือนแบบว่าทุกคนละค่ะขายของเล่นละครปกติ
แฟนคลับตกใจใหญ่เลย
อะไรนะ
แฟนคลับตกใจ
ไม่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 อันนั้นคือแซวกับพี่มด ไม่รู้ว่าใครแบบว่าเหมือนเอาไปพาดหัวอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่า คือช่วงโควิดอะค่ะทุกคนก็คือละครหยุดใช่ไหมก็คือพูดขำๆกันว่าแบบเดี๋ยวก่อนนะละครเดี๋ยวเพิ่งมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นขำๆไป
เพราะเห็นบอกว่าเหมือนรายได้ค่อนข้างจะเยอะกว่างานแสดง
ไม่ไม่ไม่ก็พูดคือมันมันเป็นการแซวกันแต่ว่า เชื่อว่าแบบพี่ๆคงเอาไปแบบเป็นเป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งจริงๆมันมันก็คือเป็นทุกคนทำทำงานหลายๆทางแหละค่ะไม่ได้แบบแค่ทำทางเดียวอะไรอย่างเงี้ย
จริงพอมีข่าวออกไปผู้ใหญ่มีถามบ้างไหมคะว่า
อะไรนะคะ
พอมีข่าวออกไปผู้ใหญ่มีถามบ้างไหมว่าจะไม่รับแล้วหรอ
ไม่มี มีแค่แบบคนส่งมาแซวเฉยๆว่าแบบ แซวแซวแบบว่าขำว่าแบบอ้าวไม่รับละครบอกไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ว่าไม่รับคือมันมันก็คือเหมือนเขาถอดถอดความมาแค่นิดเดียวออกมา
อย่างที่พี่กี้ไลฟ์สดขายนี่คือขายของอะไรยังไงอะคะพี่
ปกติเลยค่ะทั่วไปเลย
หมายถึงว่าเป็นของของเรารับมาเองหรือว่ายังไง
เป็นจ้าง
เป็นจ้างเขา
แล้วแต่เลยค่ะจริงๆเป็นเรื่องธรรมธรรมชาติมากเลยอะ <laughs> เป็นเรื่องแบบแบบที่ทุกคนขายกันปกติเลยค่ะไม่ไม่ไม่ได้เป็นเรื่องแปลกเลยแล้วก็การขายก็คือก็คือหลายคนดาราหลายคนก็คือขายของกันเยอะมากแล้วนะคะมันเป็นมันเป็นเรื่องที่เราต้องปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนวิธีเออเขาเรียกว่าพฤติกรรมตามตามธรรมชาติของ ของโลกอะ
ก็คือเหมือนอาชีพเสริมเฉยๆเนาะไม่ได้ยึดเป็นอาชีพหลักประมาณนั้น
ใช่ใช่ ใช่ใช่แต่ว่าถอดความกันเองอะ
จริงมีเคล็ดลับไหมคะให้แบบขายดีเคล็ดลับ
อะไรนะคะ
มีแบบวิธีการขายให้มันแบบขายดีขายปัง
ฮะ ก็มันก็คือเริ่มต้นก็คือมันก็คือการเรียนรู้เหมือนเหมือนกับเราเริ่มต้นเป็นนักแสดงอะ ทุกอย่างก็คือไม่ได้แบบโหกว่าแต่ละคนจะขายมาบางคนก็อยู่เป็นสิบปีเนาะกว่าจะแบบถึงจุดที่เขาแบบสามารถแบบเมนเทนได้อย่างเงี้ยค่ะแต่
ค่ะแล้วกระแสกระแสคู่จิ้นเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
กระแสคู่จิ้นดีค่ะดีค่ะดีเหมือนเดิมแล้วก็
กับน้ำหวาน ดีใช่ไหมคะ
มีคนเสนอพล็อตมาให้คู่กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมี ก็น่ารักดีรู้สึกว่าเป็นแบบพล็อตที่แบบว่าเหมือนอยากให้เป็นคู่จิ้นที่มีละครคู่กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
วนไป
ขอย้อนไปเรื่องเดิมอะค่ะที่พี่กี้ไลฟ์สดขายบ่อยไหมคะอาทิตย์หนึ่งเฉลี่ย ครั้งอะไรยังไง
ปกติเลย <laughs> เหมือนเหมือนเหมือนหลายคนที่แบบ คือถ้ามีเวลาเราทำเพราะว่าเราไม่ อยากจะเป็นตัวอย่างให้เด็กๆน้องๆดูว่าแบบเราเราไม่ได้แบบแค่รอละครทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ทำหลายอย่างที่เราสามารถทำได้เราก็ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์
รายได้มันต่างกันขนาดไหนคะพี่
หืม
รายได้ไลฟ์ไลฟ์สดขายของกับเล่นละคร
ปกติเลยก็คือใครขายของก็จะรู้อยู่แล้วอะค่ะแล้วก็ ที่ไม่ได้มองว่าเป็นแบบต้องมาแบบ เขาเรียกว่าแบ่งแยกนะคือคือใครทำอะไรได้ก็คือควรจะทำดีกว่าปล่อยเวลาว่างไว้แบบเฉยๆไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บางคนเหมือนขายดิบขายดีได้มากกว่างานในวงการบันเทิง
มัน วงการบันเทิงก็คือได้เท่ากันอยู่แล้วมันไม่มีอะไรที่แบบว่าได้มากกว่าแต่ว่า จะดีกว่าไหมถ้าเราใช้เวลาที่แบบวันหนึ่งที่เราไม่ได้ทำอะไรมาทำอะไรที่เป็นประโยชน์อะพี่พี่มองแค่นั้นเอง
แสดงว่ามองเป็นอาชีพที่สอง
อะไรนะคะ
แสดงว่ามองเป็นอาชีพที่สองหรืออาชีพ
มันอาจจะเป็นอุ้ยขอโทษค่ะ มันอาจจะมีอาชีพสามสี่และห้าอีกก็ได้ <laughs> ตอนนี้ก็คือ ยังไม่ได้บอกมันยังมีอะไรที่เราทำอยู่อีกอะค่ะแต่ว่า
อย่างตอนนี้สถานการณ์
แต่ว่าที่เห็นชัดก็คือเป็นเป็นขายของปกติอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันจะมีแบบ อย่างอื่นอีกที่ที่มันก็มีอาชีพจริงๆทำสิบอาชีพก็ไม่แปลก <laughs> ทำได้อีกเยอะอะค่ะใช่
อย่างตอนนี้สถานการณ์ดีขึ้นงานละครละครกลับเข้ามายังไงบ้างลูก
ตอนนี้ก็คือละคร ต้องละครเป็นเบสหลักแล้วค่ะเพราะว่าละครกลับมาแล้วเพราะว่าเริ่มถ่ายแล้วค่ะใช่
ช่วงนี้ถ่ายกี่เรื่องคะพี่กี้
กี่เรื่องนะ
กำลังจะ
สามค่ะประมาณ
ก็คืออืมปิดพอปิดงานละครแล้วขายของก็คือเบรกไว้ก่อนเลย
อ่าถ้าเกิดกลับบ้านสี่ทุ่มกลับมาก็อาจจะไลฟ์ต่อได้ <laughs> มันมันมันสนุก
อ่า
ไลฟ์ต่ออีก ค่ะ
แล้วแต่อารมณ์เราวันนั้นเลย
ใช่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 
ก็คือเหมือนทำตีคู่ไปด้วยกันได้อะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะทำตีคู่ไปด้วยกันเลยขายของด้วยเล่นละครด้วยอะไรอย่างนี้
อะไรนะ ได้ค่ะได้เลยได้เลยได้เลยสนุกออก ขอบคุณค่ะไปแล้วนะ
โอเคขอบคุณค่ะ
Insert ก่อน insert insert ก่อน insert insert
อ่า insert insert